กลางคืน ถนนสายเปลี่ยว คุณลองนึกภาพตามนะครับ ถนนเส้นหนึ่งที่ทอดยาวออกไปในความมืด มีเพียงไฟถนนบางดวงที่ส่องสว่างกระพริบกระพริบ เหมือนจะดับในไม่ช้า ลมพัดเอื่อยๆผ่านทุ่งหญ้าสองข้างทาง เสียงเสียดสีกับใบหญ้าดังซ่าซ่าคล้ายเสียงกระซิบเบาๆในความเงียบ คุณขับรถอยู่คนเดียว กระจกสะท้อนหน้าคุณกลับมา แต่ในวินาทีนั้น คุณอาจไม่แน่ใจว่ามันเป็นหน้าคุณจริงๆหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของพี่นนท์คนขับแท็กซี่วัย 40 กว่าๆที่ผมได้ฟังมา คืนหนึ่ง เขาขับรถกลับจากการส่งผู้โดยสารที่ชานเมือง เวลา 2:30 ถนนแทบไม่มีรถสวนเลยสักคันเดียว ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้าไกลๆ จนเห็นฝุ่นผงลอยคละคลุ้งในอากาศ เหมือนหมอกจางๆล้อมรอบรถทั้งคัน พี่นนท์เล่าให้ฟังว่าปกติเขาไม่ค่อยกลัวอะไรนะ ขับรถดึกๆเป็นประจำ แต่คืนนั้นมันแปลก แปลกตั้งแต่เริ่มเข้าสู่ถนนเส้นนี้ เขารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นผิดปกติ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เพิ่งเปิดแอร์เบอร์ต่ำ ความเย็นนั้นไม่ได้เย็นแบบสดชื่น แต่มันเย็นแบบแห้งแล้ง จนลมหายใจอึดอัดเหมือนสูดไม่เต็มปอด ระหว่างที่กำลังจะถึงโค้งใหญ่ เขาเห็นเงาตะคุ่มอยู่ข้างทาง ไฟหน้ารถจับภาพได้ไม่กี่วินาที มันเหมือนเงาผู้หญิงยืนก้มหน้า เขาคิดในใจว่า คงเป็นชาวบ้านแถวนี้ แต่พอรถแล่นผ่านไปแค่เสี้ยววินาที เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวเขา เสียงนั้นแผ่วเบา แต่ชัดเจน ขอส่วนบุญด้วย ขอส่วนบุญข้างทาง พี่นนท์สะดุ้ง มือที่จับพวงมาลัยสั่น เขาหันไปมองวิทยุ เพราะคิดว่าอาจเป็นเสียงจากเพลงที่เปิดอยู่ แต่ทันทีที่กดดู เพลงหายไป กลายเป็นเสียงซ่าซ่าของคลื่นรบกวน และเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม ขอส่วนบุญด้วย ขอส่วนบุญด้วย มันไม่ใช่เสียงจากวิทยุแน่ๆ เพราะเสียงมันเหมือนดังอยู่ในหัว เหมือนมีคนมากระซิบใกล้ๆหู หัวใจพี่นนท์เต้นแรง เขาพยายามเร่งเครื่องเพื่อให้หลุดพ้นจากตรงนั้น แต่เหมือนรถกลับยิ่งแล่นช้าลงเรื่อยๆ ทั้งที่เท้าเหยียบคันเร่งสุดแรง เขาเหลือบมองกระจกมองหลัง แล้วเกือบหัวใจวายทันที เพราะเห็นชัดว่ามีคนนั่งอยู่เบาะหลัง หญิงสาวผมยาว เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง หน้าซีดขาวราวกับไร้เลือด เธอนั่งก้มหน้าอยู่นิ่งๆ ก่อนจะเงยขึ้นช้าๆ เผยดวงตาที่ว่างเปล่าเหมือนไม่มีชีวิต ริมฝีปากแห้งแตก ค่อยๆ ขยับพูดประโยคเดิม ขอส่วนบุญด้วย ช่วยส่งให้ฉันที ฉันรออยู่นานแล้ว พี่นนท์ตัวชา เหงื่อแตกท่วม มือไม้เย็นเฉียบ เขาหลับตาปลี ตะโกนในใจว่า ถ้าเป็นวิญญาณจริง ๆ ฉันจะอุทิศส่วนกุศลให้ แต่ขออย่ามาหลอกกันเลย แล้วทันใดนั้น เครื่องยนต์รถก็ติดขึ้นแรง ความเร็วกลับมาปกติ เพลงในวิทยุก็ดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่นนท์หันกลับไปมองกระจกหลังอีกครั้ง เงานั้นหายไปแล้ว แต่ก่อนจะเงียบลง เขายังได้ยินเสียงสุดท้ายก้องอยู่ในหัว ขอบคุณ อย่าลืมส่งส่วนบุญให้ฉันด้วย พอถึงปั๊มน้ำมัน เขารีบจอดรถ โทรหาเพื่อนที่บวชเป็นพระ เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พระบอกเขาว่า ตรงโค้งนั้นเมื่อ10 กว่าปีก่อน เคยเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์พลิกคว่ำผู้เสียชีวิตนับ10 ศพ มีทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆ ตายกันตรงนั้น ดวงวิญญาณเหล่านั้นก็เลยวนเวียนอยู่ ไม่ได้ไปไหน สิ่งที่พี่นนท์เจอคงเป็นหนึ่งในพวกเขา ที่รอคอยใครสักคนทำบุญส่งไปให้ พระแนะนำให้รีบทำบุญตักบาตรตอนเช้า แล้วอุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตที่ถนนเส้นนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น พี่นนท์ก็ทำตามทันที ตั้งใจกรวดน้า อุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทาง และวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายทั้งหมด เรื่องน่าจะจบลงตรงนั้น แต่1 สัปดาห์ต่อมา เขาจำเป็นต้องขับรถเส้นเดิมอีกครั้ง ครั้งนี้เขาเปิดเสียงพระสวดในรถตลอดทาง เพื่อกันไม่ให้เจออะไรอีก หัวใจเต้นแรงตั้งแต่เข้าใกล้โค้ง แล้วในจังหวะที่รถกำลังเลี้ยวพ้นโค้ง เขากลับได้ยินเสียงเด็กเล็กๆ ดังมาจากเบาะหลัง พี่ครับ ขอส่วนบุญด้วย ผมก็อยากได้บ้าง น้ำตาพี่นนท์ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขารีบเร่งเครื่องผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพราะนึกขึ้นได้ว่า อุบัติเหตุครั้งนั้น ไม่ได้มีแต่ผู้ใหญ่ตาย แต่ยังมีเด็กๆที่เสียชีวิตไปพร้อมพ่อแม่ด้วย หลังจากนั้น เขาไม่เคยกล้าขับผ่านเส้นทางนั้นตอนกลางคืนอีกเลย ทุกครั้งที่มีใครพูดถึงถนนเส้นนี้ เขาจะส่ายหน้าแล้วบอกเพียงว่า อย่าขับดึก เพราะบางทีสิ่งที่รออยู่ข้างทาง อาจไม่ได้เป็นเพียงเงามืด แล้วคุณล่ะครับ ถ้าวันหนึ่ง ขับรถผ่านถนนมืดๆเพียงลำพัง แล้วได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า ขอส่วนบุญด้วย ขอส่วนบุญข้างทาง คุณจะทำยังไง